นะครับเดินทางมาจากที่ไหนอะ
ออกมาจากโคราชครับพี่
โคราชบ้านเอง
ครับผม
โอ้โคราชไกลมากเลย
ไกลมากครับ
นะกี่ร้อยโลครับเนี่ยกี่ร้อยโล
สามร้อยโลครับ
สามร้อยโล
ครับผม
ทำไมถึงมาไกลถึงตาคลีเนี่ย
ก็พอดีรถมีปัญหาครับพี่ ออกตัวมันเกียร์กระตุกครับ
ครับ
เกียร์ออกมันเหมือนวืดนะครับ
ก็แต่คันเร่งแล้วรถไม่ไป
เกียร์ ใช่ครับ
ครับ Honda City แซด เอ็กซ์ นะครับ มีการเกียร์กระตุกแล้วก็เกียร์ดีกระพริบเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่หน้าปัดกัน นะครับ ว่าดีกระพริบยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
ตอนนี้ยังยังไม่เป็น ตอนนี้ยังไม่เป็น
ยังไม่เป็นนะครับ
อืม
ตอนนี้ทำการทดสอบนะครับ การเข้าเกียร์ อันนี้เปิดเครื่องนะนะครับ มีอาการสั่น นะครับ เวลาเข้าเกียร์หรือการโหลดของเครื่องยนต์นะครับ อย่างชัดเจนเลย ครับพอตอนนี้เปิดไฟหน้านะครับ เปิดโหลดต่างๆ เพื่อให้เครื่องยนต์ โหลดจนสุดนะครับ ดูการทำงานว่าเมื่อเข้าเกียร์แล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็เบื้องต้นก็มีอาการสั่นนะครับ
เวลาเข้าเกียร์เห็นไหมรอบตกแบบกระดิกยังเห็นเลย เหมือนรอบสวิง
สมาชิก Honda City แซด เอ็กซ์ นะคะ กับอาการเกียร์กระตุกรอบตกนะคะ ทีมช่างจะทำการแก้ไขในส่วนใดบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ทีมช่างมีการถอดปีกผีเสื้อออกมานะคะ เพื่อที่จะนำไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็จะมีการเปิดฝาครอบวาล์วนะคะ จากนั้นก็จะนำคอยหัวเทียนไปเทสทดสอบค่ะ
ก็เปลี่ยนอย่างเดียวเลยใช่ไหม ใช่เปลี่ยนอย่างเดียว ซ่อมไม่คุ้มอ่ะซ่อมมันใช้ได้ไม่นานอ่ะ แต่รับประกันให้หกเดือนเนี่ย
คอยหัวเทียนนะคะ มีหน้าที่สร้างไฟแรงสูงนะคะ โดยใช้หลักการเดียวกันกับหม้อแปลงไฟฟ้า ทำให้เกิดการเผาไหม้เชื้อเพลิงของรถยนต์ค่ะ หากพบว่าอาการของรถยนต์เริ่มแปลกๆนะคะ ในขณะที่สตาร์ทเครื่องหรือว่าขณะขับขี่นะคะไม่ควร
มันรั่ว มันรั่วคือก็ทำให้เครื่องยนต์
ที่จะละเลยในการตรวจเช็คว่าคอยหัวเทียนรั่วเสื่อมสภาพหรือไม่นะคะ
เดินไม่เรียบใช่ไหมครับแล้วทีนี้ไม่เกียร์ก็เกิดมีปัญหาเกียร์ก็ไม่ smooth รอบก็ตกเนี่ย
สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ที่มีอาการสั่นกระตุกสะดุดเบาดับเร่งไม่ขึ้นกินน้ำมันไฟโชว์ อาการเหล่านี้นะคะ เตรียมไปเช็ควาล์วได้เลยค่ะ หากปล่อยทิ้งไว้นะคะ จะทำให้มีปัญหากับเครื่องยนต์ถึงขั้นวาล์วยันได้นะคะ และจะพามันไปถึงชิ้นส่วนอื่นพังเสียหายไปด้วย โดยเฉพาะรถติดแก๊สนะคะ เนื่องจากชิ้นส่วนจะสึกหรอเร็วกว่ารถที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ การปรับตั้ง setup ระบบวาล์วให้ได้ค่าตามมาตรฐานนะคะ เพราะว่ารถที่มีอายุการใช้งานมาสักระยะหนึ่งอาจเกิดการสึกหรอค่ะ จึงจำเป็นที่จะต้องปรับตั้งใหม่เพื่อให้รถได้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ แล้วก็มีการเปลี่ยนซีลยางฝาวาล์วใหม่นะคะ เนื่องจากรถที่ใช้งานมานานๆนะคะ ของเดิมของเก่าอาจเสื่อมสภาพหรือว่าสึกหรอได้นะคะ จากนั้นนะคะก็ทำการปิดฝาครอบวาล์วนะคะ แล้วก็ทำการถอดสมองเกียร์ออโต้ชุดบนออกมานะคะ ถอดล้างทำความสะอาดสมองเกียร์ออโต้ชุดบนค่ะ คือการแยกเกียร์นะคะ เอาไฮดรอลิกวาล์ว body ออกมาล้างทำความสะอาดทั้งหมดนะคะ ปะเก็นและซีลโอริงจะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดค่ะ เพราะว่ารถที่มีอายุการใช้งานมาสักระยะหนึ่ง ซีลโอริงต่างๆนะคะอาจเกิดการสึกหรอหรือว่า
ตัวนี้กดไม่ลงเลย
ครับ
ชำรุดได้ค่ะ
นี้หลังจากล้างแล้วก็กระตุ้นสมองเกียร์เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็กดลงแล้วเนาะ ตอนแรกคือกดไม่ลง
ตัวนี้ เอาออกมาขัด
โอเคครับ ต่อต่อ
ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ประกอบเปลี่ยนซีลโอริงต่างๆนะคะ จากนั้นก็นำประกอบเข้ากับที่เดิมนะคะ เพื่อให้ระบบเครื่องยนต์สมบูรณ์ค่ะ เสร็จขั้นตอนในการซ่อมบำรุงนะคะ ทีมช่างก็นำน้ำมันเกียร์นะคะ Honda ซี วี ที ค่ะ สำหรับรถยนต์ Honda โดยเฉพาะนะคะ เติมเข้ากับระบบเกียร์นะคะ พัฒนาขึ้นเพื่อเครื่องยนต์ ซี วี ที โดยเฉพาะนะคะ ปกป้องชิ้นส่วนในระบบค่ะ ปกป้องการสั่น หรือการสะดุดในระหว่างการใช้งานนะคะ เสริมการทำงานของระบบให้เป็นไปอย่างนุ่มนวลนะคะ มีประสิทธิภาพ พร้อมบำรุงรักษาระบบเกียร์นะคะ ด้วยสารเคลือบเกียร์ออโต้ค่ะ ลดการสึกหรอของระบบเกียร์นะคะ แก้ปัญหาเกียร์กระตุก แก้ปัญหาเกียร์ไม่เข้า แก้ปัญหาเกียร์วืดค่ะ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือสารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับบ่าวาล์วด้วยค่ะ ตรวจสอบความสมบูรณ์ของระบบเครื่องยนต์ด้วยเครื่องมือเฉพาะทางนะคะ ก่อนที่จะให้ท่านสมาชิกได้ไปทดสอบขับภาคสนามด้วยตัวเองค่ะ
มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่บนรถ Honda อ่า City นะครับ ตัว Type C หรือ City แซด เอ็กซ์ นั่นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวตอนนี้มาทำความรู้จักเจ้าของรถกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ชื่ออะไรครับผม
อ๋อผมเบียร์ครับ
เบียร์นะครับ
ครับผม
เดินทางมาจากที่ไหนฮะ
อ๋อมาจากโคราชครับพี่
โคราชบ้านเอง
ครับผม
โอ้โคราชไกลมากเลย
<laughs> ไกลมากครับ
นะครับกี่ร้อยโลครับเนี่ยกี่ร้อยโล
สามร้อยโลครับ
สามร้อยโล
ครับผม
ทำไมถึงมาไกลถึงตาคลีเนี่ยฮะ
ก็พอดีรถมีปัญหาครับพี่ <laughs> ครับผม
มีปัญหา อ่ะอย่างนั้น อย่างนั้นท่านผู้ชมที่ติดตามใหญ่ยนต์จูนนิ่งคงอยากรู้ปัญหาแล้ว
ครับ
ปัญหามีปัญหาอะไรบ้างสำหรับรถคันนี้
อ๋อก็พอตอนขี่ออกไปออกตัวมันเกียร์กระตุกครับเกียร์ออกมันเหมือนวืดนะครับ
ครับ ก็แตะคันเร่งแล้วรถไม่ไป
เกียร์ ใช่ครับ
อ่ารอบเครื่องมา
เกียร์ไม่เข้า ครับ
อ่าพอมันเข้านี่มีการกระแทกไหมกระแทกปึ้งเข้าเงี้ย
กระแทกกระแทกหนักเลยครับ
กระแทกหนักเลยเป็นมานานหรือยัง
ครับผม เป็นมาได้สามสี่เดือนแล้วครับ
เป็นมาได้สามสี่เดือน
ครับ
นะครับนี่คือปัญหาหลักๆเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วรู้จักใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้ไงครับ
ก็เปิดดูจาก YouTube ครับ
ติดตาม YouTube
ใช่ครับ
จากใหญ่ยนต์มาเลย
ครับผม
นะครับไป search ยังไงครับไหนลองเล่าวิธีการค้นหาดิ
อือฮึ
หลังจากที่รถเราเกิดปัญหาเราก็เปิด YouTube
ครับใช่
ดูโทรศัพท์เหมือนกับทั่วไป
ก็ผมพิมพ์ไปว่า
ว่า
เกียร์รถ Honda City แซด เอ็กซ์ เกียร์กระตุกครับ
พิมพ์แบบนี้เลย
ใช่ครับ
Honda City แซด เอ็กซ์ เกียร์กระตุก
ครับผม
ปึ้งกดเข้าไปปั๊บเจออะไรครับ
ก็ใหญ่ยนต์จูนนิ่งครับขึ้นมา
โหเจอใหญ่ยนต์เลย
ใช่ครับ
นะครับ
ของตาคีเนี่ยครับ
ครับเข้าไปดูรีวิว
ใช่ครับก็ไปดู
ไปดูดูนานไหมตัดสินใจนานไหม
ก็ไม่ไม่ไม่นานนะครับก็จะมานี่เลยครับ
ตัดสินใจไม่นาน
ครับ
มานี่เลย
ครับผม
มาถึงกี่โมง
ก็มาผมมาถึงก็สองโมงแล้วครับ
สองโมงเช้าพอดีนะครับก็ตอนนี้ก็สี่โมงเย็น
ใช่ครับ ครับ
นะครับรถคันนี้ได้รับการดูแลทั้งระบบเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็ในส่วนของเกียร์ด้วยนะครับเจอปัญหาอะไรบ้าง
ครับ ปัญหาโอ้โห
อ่าเจอปัญหาอย่างเช่นอ่าช่างถอดอุปกรณ์ออกมาแล้วเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างหัวเทียนมีปัญหาไหม
ใช่ครับตรงคอยหัวเทียนครับ
คอยหัวเทียนนั่นนายเห็นไหมครับคืออย่างนี้ครับผมจะบอกงี้ที่ที่ถามเพราะว่าตอนที่ทดสอบนะครับในส่วนของหัวเทียนนะครับก็จะให้ดูในส่วนของหัวเทียนคอยไฟ
ใช่ครับ ครับ
นะครับเราก็จะมีการเทสให้ดูนะครับว่าคอยไฟเนี่ยเกิดปัญหายังไงทำไมถึงมีอาการกระตุกของระบบเครื่องยนต์ถ้านะครับต้องบอกถ้าเครื่องยนต์ไม่สมบูรณ์เครื่องยนต์ก็ไม่สามารถที่จะส่งข้อมูลนะครับในการเปลี่ยนเกียร์หรือทำให้ระบบเกียร์ทำงานไม่สมบูรณ์เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับอันนี้ถือว่าหลักเลยนะครับวันนี้หมายใหญ่ยนต์ได้ทำทั้งเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์ด้วย
ใช่ ครับผม
รอบแรกไปทดสอบการขับขี่เป็นไงบ้าง
การขับขี่ก็ดีขึ้นครับดีขึ้นรอบแรกนะครับ
อาการกระตุกเป็นไงครับ
กระตุกก็หายครับหาย
หายเลย
ครับ
มาเช้ามายังกระตุกอยู่เลย
ใช่
ตึ้ง
ใช่ครับทั้งทางเลยครับ
ตอนนี้หายแล้ว สถานเลยใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้หายแล้ว
หายแล้ว
หายแล้วครับให้เราเราจะคุยภาษาอีสานกันก็ได้นะครับแต่สักน้อยนะครับไม่ได้หลายนะครับ
<laughs> ครับครับ <laughs>
พี่น้อง
ครับ
นะครับอ่ะนะครับมาแล้วติดตามใหญ่ยนต์เห็นการทำงานที่ใหญ่ยนต์เป็นยังไงบ้าง
โอ้ดีดีครับรถเข้าหลายดีครับ <laughs> คือทำงานดีครับ
รถเข้าหลายอยู่ ครับแล้วก็อ่าอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของดูแลลูกค้าเป็นไงบ้างครับ
โอ้บริการดีครับ
นะครับดูแลก็อยากให้ลูกค้าเนาะที่เดินทางเข้ามาก็อ่ามีที่นั่งนะครับแล้วก็มีเรื่องของเครื่องดื่มอะไรก็สามารถที่จะอ่าหยิบได้ทานได้เลยนะครับ
ดีมากเลยครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับวันนี้ก็ทดสอบการขับขี่การแก้ปัญหา นะครับ ต่างๆของรถคันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามใน YouTube ได้เลยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็มาพูดคุยกันในเรื่องของปัญหาของรถคันนี้ แล้วก็หลังจากที่ทำเสร็จแล้วรถมีอาการเป็นยังไงนะครับ แก้ปัญหาถูกจุดตรงจุดนะครับ มันก็จะประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ตอนนี้ขับแบบชิลมากเลยสบาย
ใช่ โล่งใจเลยครับ
โล่งใจเลยยิ้มยิ้มกลับบ้าน
<chuckles> ใช่
ยิ้มยิ้มกลับบ้านสามเดือนนี้คงนอนไม่หลับแน่เลยรถมีอาการเป็นแบบนี้
<chuckles>
ใช้รถทุกวันไหม
ใช่ ก็แทบทุกวันครับ แทบทุกวัน
ทำทุกวัน
ครับ
ก็ถือว่าเป็นรถหลักเลย
ใช่ครับรถหลักเลยครับ
นะครับเป็นรถหลักเลยนะครับ วิ่งไปนู่นไปนี่ไปธุระนะครับ ใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับอ้าวฝากถึงพี่น้องโคราชหน่อยครับ
ใช่
รถกระตุกนะครับ
อ๋อ
เกียร์กระตุกแบบนี้ต้องทำยังไงบ้าง
อ๋อ เกียร์กระตุกก็แนะนำให้มาใหญ่ยนต์จูนนิ่งเลยครับ ให้มาเช็คระบบดูที่นี่ก่อน
ครับ
เพราะว่าทางช่างเขาไม่รู้ไงครับ ต้องเอารถมาเช็คด้วยไงครับ
อืมใช่ครับผม
ครับ
เข้ามาการแนะนำ
ครับ
ของทีมช่างเป็นยังไงบ้าง
ทีมช่างก็แนะนำดีครับ เขาก็แนะนำว่าต้องเปลี่ยนอะไรตรงนี้ตรงนี้ก่อนครับ แล้วก็ตามให้ไปดูว่าเปลี่ยนตรงนี้ตรงนี้ครับ
ครับ
เปลี่ยนจุดนี้จุดนี้ครับ
ครับนะครับก็คือ
ก็ให้ไปดูตลอด
จะเป็นขั้นตอนนะครับก็จะมีการวิเคราะห์งาน
ใช่ครับ ครับ
นะครับ ทดสอบนะครับ แล้วก็ประเมินราคา
ใช่ครับ
นะครับ ก็จะประเมินราคาในการซ่อมแซมให้ทั้งระบบเลยนะครับ ก็ได้สบายใจเลยนะครับว่า
สบายใจ
สิ่งที่ทำไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือตอนขับขี่ตอนนี้เนาะ
ครับ
นะครับ ก็ฝากนะครับสำหรับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับ อาการที่เกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือเบนซินนะครับ ตอนนี้นะครับ พลังงานร่วมนะครับ ก็ได้รับความสนใจมากนะครับ จากผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ เพราะว่าตอนนี้อัตราค่าน้ำมันเริ่มผันผวนแล้วนะครับ เริ่มผันผวนแล้วครับ บางท่านก็เริ่มมองหาพลังงานร่วมนะครับ มองหาพลังงานร่วมนะครับ ในรถดีเซลนะครับ ตอนนี้ก็มีรถเข้ามาติดตั้ง เคยได้ยินไหมพลังงานร่วม
พลังงานร่วม ไม่ ไม่เคยนะครับ
อืม เบนซิน อย่างเครื่องยนต์เบนซินเนี่ย พลังงานร่วมก็คือ แอล พี จี เอ็น จี วี พวกนี้คือเป็นพลังงานร่วม
อ๋อ
แต่รถดีเซลนี่สิ มันก็จะมีแค่
<chuckles>
เอ็น จี วี อย่างเดียวที่ไปร่วมได้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ อาจารย์ใหญ่เนี่ยคิดค้นมานะครับ
ครับ
คือเอา แอล พี จี เข้าไปร่วมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือรถยนต์นะครับ
อ๋อ
โตโยต้านะครับ หนึ่ง เค ดี นะครับ ก็รถใช้งานมาแล้วครับ สามสี่ แสนกิโลนะครับ มาติดพลังงานร่วมนะครับ เซตเอาระบบไป ตอนนี้ก็วิ่งแบบสบายๆอยู่ สี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร
อ๋อ
อันนี้คือพลังงานร่วมนะครับ
ครับ
ก็เล่ากันไปเล่าสู่กันฟัง
พลังงานร่วม ครับ
นะครับ เล่าสู่กันฟัง รถยนต์นะครับที่จะติดตั้งพลังงานร่วมสำคัญที่สุดคือการตรวจสอบนะครับ ในระบบเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังก็คือเกียร์ รถให้สมบูรณ์ก่อน
ใช่
ไม่อยากติดพลังงานร่วม ดูแลเครื่องยนต์ ดูแลระบบเกียร์ ท่านก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ และที่สำคัญอีก อยากประหยัดให้ได้มากกว่านั้น ผลิตภัณฑ์สารเสริมประสิทธิภาพของสยยนต์จูนนิ่ง จะเข้าไปทำให้รถของท่านประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ในเรื่องการเป็นทแนนแล้วก็ประหยัดค่าน้ำมันให้มากขึ้นด้วย
ครับใช่
นะครับ วันนี้ก็ต้องส่งกลับบ้านแล้วอีกสามร้อยกิโลเลย
ครับ <chuckles>
นะครับ นะครับก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับทาง YouTube Channel นะครับวันนี้ก็จะส่ง Honda City แซด เอ็กซ์ นะครับคันนี้กลับโคราช
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ